สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอาร์ตรถซิ่งครับ วันนี้นะครับ พิเศษอีกแล้วครับ ผมมี Mercedes-Benz E สองศูนย์ศูนย์ หน้าธนูครับ ตัวนี้เป็น kompressor NGT นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดสุดๆครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งระบบแก๊สแล้วก็ระบบน้ำมันเลยนะครับ ระบบแก๊สของ Mercedes-Benz การันตีอยู่แล้วครับ สมบูรณ์มากๆครับ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ service ครบๆเลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ สภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz E สองศูนย์ศูนย์ Kompressor NGT นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยงามมากๆครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ และระบบแก๊สคันนี้ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่า Mercedes-Benz การันตีความปลอดภัยอยู่แล้วครับ สีรถคันนี้นะครับเขาจะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาควันบุหรี่สีแบบนี้เลยครับ สวยงามครับ เวลาโดนแดดเขาจะสะท้อนแบบนี้เลยสวยงามจริงๆครับ รูปร่างหน้าตาเขาหล่อเหลาเอาการมากๆครับ ไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ เป็น facelift แล้วนะครับ facelift ไม่ facelift ดูยังไงครับ นี่ครับ ตรงไฟเขาจะมีแง่งให้อยู่ประมาณสามแง่งนะครับ นี่สวยงามเลยครับ กรอบใสๆคู่หน้าครับ กรอบไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นแน่นอนครับ คันนี้พร้อมใช้งานครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมดาวร้อยแบบนี้ครับ อันนี้ภาษาไทยก็จะเรียกว่าหน้าธนูนะครับ ตัว facelift ถือว่าตัวรถสวยงามมากๆครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของกันชนนะครับ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึงหกตำแหน่งเลยนะครับ การันตีความปลอดภัยแน่นอน และตรงกันชนนะครับ เขาก็จะล้อมด้วยโครเมียมแบบนี้ครับ หรูหรามาก และถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ ด้านหน้าตัวรถหล่อมากๆครับ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวดูด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ล้อแม็กครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อแม็กของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นล้อขอบ สิบหก ครับ รัดคู่กับยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ เป็นยางของโยโกฮาม่าครับ ดอกยังวิ่งได้อีกปีหรือสองปีนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ช่วงล่างคันนี้ service มาครบๆนะครับ โช้คลูกหมากปีกนกครับ ไม่ต้องห่วงครับ เอาไปพร้อมใช้งานครับ และถัดมาด้านข้างครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ Elegant ครับ บอกถึงความหรูหราครับ เขาจะคาดโครเมียม นี่ครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเลยครับ ถัดขึ้นมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวครับ สวยงามแบบนี้เลย นี่ครับ ตัวรถ e สองร้อย NGT สวยงามจริงๆครับ และคันนี้นะครับ เขาก็จะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับ ไม่มีล้อแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายครับ ตัว facelift ก็จะเปลี่ยนไฟใหม่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ กรอบไฟไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลอกไม่มีถลอกครับ ไฟคู่หลังก็ใสๆไปเลยครับ มาพร้อมกับโลโก้ NGT ครับ บ่งบอกว่าคันนี้ใช้แก๊สโรงงานของ Mercedes-Benz เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Benz ครับ โลโก้ e สองร้อย ครับ และเขาก็จะคาดโครเมียมตรงฝากระโปรงด้านหลังให้ด้วยนะครับ หรูหรามากครับ ถัดลงมาในส่วนของกันชนครับ กันชนก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีก สี่ ตำแหน่งครับ แล้วก็มาพร้อมโครเมียมให้ด้วยครับ สวยงามจริงๆครับ การันตีครับ รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดท้ายให้ดูเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านท้าย ngt e สองร้อย คันนี้ครับ ด้านท้ายเขาก็จะใหญ่แบบนี้เลยครับ แต่ว่าอาจจะใหญ่ไม่มากนะครับ เพราะว่าเขาจะติดถังแก๊สไว้ครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีถังแก๊สอยู่สองถังนะครับ พร้อมเครื่องมือครับ แล้วก็จะมีถังแก๊สตรงนี้อีกสองถังนะครับ นี่ ทั้งหมดมีสี่ถังนะครับ วิ่งจนลืมไปเลยครับ ประหยัดน้ำมันจริงๆครับ และคันนี้เขาก็จะติด sub box ให้ด้วยด้านหลังนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขาได้ติดเครื่องเสียงมาให้ด้วยครับ เป็นของ Kenwood รอบคันเลย เครื่องเสียงดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูตรงฝาท้ายกันนะครับ นี่ฝาท้ายเดิมทุกจุดครับ ซีลเดิมโรงงานนะครับ ผมบอกเลยการันตีครับ รถที่ผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่ครับในส่วนของภายในตัวรถ e สองร้อย คันนี้ครับ ภายในก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีขาวนวลครับ เบาะหนังยังตึงเป๊ะอยู่เลยครับ เบาะ E นั่งสบายแน่นอนครับ นุ่มมากครับ นี่ครับ เนียนๆไปเลยครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับนะครับ ถือว่าสวยงามจริงๆครับ ภายในนี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ และคันนี้เขาก็จะตัดด้วยทริมลายไม้รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงแผงประตูกันเลยครับ นี่ครับ ทริมลายไม้เป็นสีส้มนะครับ สวยงามหรูหรามากครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบสองที่นั่งนะครับ สวยงามเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตรงข้างประตูครับ นี่สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบครับ น็อตไม่เคยถูกหมุนครับ ดูเอาครับ รถสีเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ นี่ครับ เพจ Mercedes-Benz ยังอยู่ครับ รถผมไม่มีตะแคงข้างซ้ายขวาหรือชนหนักมาแน่นอนครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ กุญแจครับก็เป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้เลยนะครับ มีสองดอกนะครับ เป็นลายโครเมียมสวยๆเลยนะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ รถปี สองพันเจ็ด ถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล รถใช้งานมาน้อยครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาตลอดเลยนะครับ service ครบๆครับ แล้วเวลาเราจะปรับเป็นระบบแก๊สหรือระบบน้ำมันทำยังไง นี่ครับ กดปุ่มหนังสือครับ นี่ แล้วก็จะเห็นตรงหน้าจอนะครับ เป็นรูปแคปซูลของถังแก๊สนะครับ แล้วก็กดปุ่มปึ้ง ก็จะมีให้เลือกครับ จะเลือกเป็นแก๊สหรือจะเลือกเป็นน้ำมันได้หมดเลยนะครับ เวลาเลือกทำยังไงนี่ อันนี้คือเป็นแก๊สแล้วนะครับ หรือจะเป็นน้ำมันกดตัวบวกครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ใช้งานได้ง่ายมากๆครับ ถือว่า Mercedes-Benz ก็ทำมาดีอยู่แล้วครับ ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากครับ สามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้หมดครับ วิ่งทางไกลจะใช้แก๊สก็ประหยัดมากๆเลยนะครับ หรือว่าใช้ในเมืองก็ประหยัดครับ หรือถ้าอยากแรงขึ้นมาหน่อยก็ใช้น้ำมันแรงแน่นอนครับ e200 Kompressor แรงอยู่แล้วครับ ผมให้ดูตรงแดชบอร์ดนะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ลายไม้เขาจะเป็นสีส้มนี่ลากยาวไปยันแผงประตูเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ ตัว Facelift แล้วนะครับ ตรงข้างบนช่องแอร์เขาก็จะเป็นช่องแอร์แบบมีหน้าจอบอกพัดลมให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แยกอิสระซ้ายขวา ในส่วนของอุณหภูมิได้เลยครับ กรอบแอร์คันนี้ไม่มีแตกไม่มีหักครับ แอร์เย็นแน่นอนครับคันนี้ และถัดลงมาด้านล่างครับ นี่จุดไฮไลท์ของเขาครับ เจ้าของเก่าเขาได้ทำเป็นเครื่องเสียง Kenwood ให้รอบคันเลยนะครับ จอก็เป็นจอของ Kenwood นะครับลำโพงก็เป็นของ Kenwood นะครับ sub box ก็เป็นของ Kenwood นะครับ ถือว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยครับ และถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันต่างๆครับ ปุ่มม่านหลัง ปุ่มทิ้งหัวหมอนครับ ไฟฉุกเฉิน ปุ่มปลดล็อกรถ ปิดล็อกรถครับ ระบบ อี เอส พี ระบบพวกนี้ใช้งานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของที่เขี่ยบุหรี่ที่จุดบุหรี่ครับ หรือสามารถเสียบ power outlet ได้นั่นเองครับ และถัดมามาดูในส่วนของเกียร์ครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ สปีดครับ ถุงเกียร์ไม่มีลอกไม่มีฉีกขาดนะครับ หัวเกียร์ตาอีลิแกงยังเงาเงาอยู่เลยครับ รถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆครับ มาพร้อมโหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ โหมด C กับโหมด S ครับ Comfort และ Standard ครับ แล้วถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Parking Sensor ครับ ถ้ารำคาญเวลาถอยจอดนะครับ ก็สามารถปิดได้ครับ มันจะมีเสียงร้องเตือนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ ช่องทิ้งถังขยะครับ ที่เท้าแขนหนังเรียบเนียนครับ สวยงามเลย เดี๋ยวดูในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สอง ฝั่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เวลาจะปรับโหมดนะครับ แก๊สหรือน้ำมันก็สามารถปรับได้ที่ตรงพวงมาลัยได้เลยครับ หนังพวงมาลัยยังโอเคมากๆครับ นี่ครับ หนังเรียบเนียนสวยงามเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ซื้อไปคือขับเติมน้ำมันอย่างเดียวได้เลยครับ มาพร้อมกับครูซคอนโทรลครับ แล้วก็พวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้หมดครับ และที่สำคัญนะครับนี่ book service อยู่ครบครบนะครับ นี่ครับ book service อยู่ครบเลย จากโรงงานป้ายแดงเลยนะครับ กุญแจก็มีให้ครบ สอง ดอกนะครับ ถือว่าสวยงามเลยครับ คันนี้การันตีครับ รถ service ครบครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังแทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ นี่เบาะยังสะอาดสวยงามอยู่เลยครับ ดูเอาครับ และคันนี้เขาจะติดพรมกระดุมให้รอบคันเลยนะครับ มาพร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยครับ แยกพัดลมซ้ายขวาเลยครับ และด้านล่างช่องแอร์นะครับ ก็จะมี power outlet อีก สิบสอง โวลต์ให้ด้วยครับ ยังไม่พอครับ ที่เท้าแขนมีให้ครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วครับ แล้วก็ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่ารถคันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยครับ ด้านหลัง e สองร้อย เขาก็จะใหญ่โตแบบนี้เลยครับ นั่งสบายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีเวลาเติมแก๊สให้นะครับ ว่าเติมยังไง นี่ครับ เปิดฝาถัง นี่ครับ สามารถเติม ซี เอ็น จี ได้เลยนะครับ นี่ครับ การันตีครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็เติมน้ำมันตรงนี้ครับ ภาษาสากลเขาจะเรียกกัน ngt ครับ ภาษาไทยเขาจะเรียกกัน NGV นะครับ ถือว่ารถคันนี้สมบูรณ์แบบมากๆครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง kompressor ครับ เป็นฝาล่องครับ กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าม้าทำได้สบายๆเลยครับ เครื่องเบนซินนะครับ และที่สำคัญครับ มีระบบแก๊สมาช่วย ผมบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับ วิ่งทางไกลนี่ลืมไปเลยครับ ใช้งานได้อย่างปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ อัตราการบริโภคนะครับ สูงสุดเลยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรทำได้สบายๆครับ และการันตีครับ รถที่ผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ มาดูโครงสร้างกันต่อเลยครับ น็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวเลขตรงหัวน็อตยังอยู่เลยครับ นี่ครับ น็อตไม่เคยถูกไขครับ นี่ครับ ฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกไขครับ รถสภาพเดิมสวยงามมากเลยครับ คานหน้าเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวเลขตรงหัวน็อตยังมีอยู่ครบเลยนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับ นี่ครับ น็อตตรงฝากระโปรงก็เดิมนะครับ การันตีแน่นอนครับ รถคันนี้ไม่มีการชนหนักมาล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผมบอกเลยว่ารถขับขี่ดีมากๆครับ รถ service มาครบครับ และเปลี่ยนสับใช้กับโหมดแก๊สประหยัดสุดๆเลยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่กันดีกว่าว่าคันนี้จะขับดีแค่ไหน ไปกันเลยครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่กันดีกว่าว่า Benz ngt คันนี้จะขับดีแค่ไหน ไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ระบบแก๊สก่อนนะครับ นี่ออกตัวไม่อืดเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนตามรอบนะครับ เกียร์ไม่มีกระตุกครับ ระบบแก๊สนี่เหมาะกับการใช้ในเมืองหรือวิ่งทางไกลโดยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานสุดๆครับ เฉลี่ยเลยครับ ยี่สิบ กิโลลิตรทำได้สบายๆครับ วิ่งจนลืมไปเลยครับ โห นิ่มมากๆครับ และขับดีด้วยนะครับ เนี่ยผมกระแทกคันเร่งดูครับ พุ่งอยู่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วครับ ngt ไม่มีขี้เหร่แน่นอนครับ ผมบอกเลยแรงด้วยประหยัดด้วยครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสุดยอดเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสับโหมดให้เป็นโหมดน้ำมันกันนะครับ ในการจะเปลี่ยนเป็นโหมดน้ำมันแล้วก็เพียงแค่นี่ครับ กดปุ่ม Setting ตรงหน้าจอได้เลยครับ นี่ครับ เป็นน้ำมันแล้วครับ ดูครับ โอ้กำลังเครื่องนี่คือสุดยอดครับ นี่ครับ แป๊บเดียวร้อยครับ โอ้ยขับขี่ดีมากครับ อยากประหยัดก็เข้าโหมดแก๊สครับ หรืออยากจะแรงก็ไปโหมดน้ำมันได้เลยครับ มีให้เลือกสองโหมดนะครับ ควบคุมเพียงตรงเนี่ยครับ นิ้วโป้งแค่นี้เอง สะดวกสบายมากครับ และการันตีครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เดี๋ยวผมแวะเติมน้ำมันก่อนครับ จะได้ทดสอบการ ขับขี่ให้ดูอีกรอบนะครับ ไปครับ หลังจากที่ผมเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ ขับขี่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบแก๊สระบบน้ำมันนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลย คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเคหมดเลยนะครับ คันนี้ service มาครบครับ และที่สำคัญไมล์น้อยด้วยครับ ไมล์เพียงแสนห้าเท่านั้นครับ นี่ครับผมเร่งแบบน้ำมันครับ โอ้ยพุ่งๆเลยครับ อีกรอบครับ หลังติดเบาะครับ ช่วงล่างก็นิ่มกริบเลยครับ เร่งอีกทีครับ ร้อยยี่สิบแล้วครับ โอ้โห แรงครับ ขับทางใกล้ทางไกลได้หมดครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดเลยนะครับ ระบบไฟคันนี้ใช้งานได้หมด แล้วเดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดแก๊สอีกรอบครับ นี่ครับ ไม่อืดเลยนะครับแก๊ส Mercedes-Benz ก็ทำมาดีอยู่แล้วครับ ปลอดภัยหายห่วงได้เลยครับ เติม NGV ปกติได้เลยครับ ถ้าอยากแรงก็แค่น้ำมันครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไป สรุปในเรื่องของราคากันดีกว่าว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ไปกันเลยครับ หลังจากที่ทดลองขับแล้วบอกเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ และขับขี่ดีมากจริงๆฮะ อยากแรงก็ไปน้ำมันครับ อยากวิ่งทางไกลประหยัดประหยัดก็มาใช้แก๊สธรรมชาติได้เลย ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แก๊สจาก Mercedes-Benz นี่คือสุดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างผมให้เลยเต็มร้อยนะครับ เอาไปสภาพแบบนี้ก็คือหล่อพร้อมขับขี่ทันทีนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาเร้าใจมากครับ คันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ราคานี้ผมส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ การันตีครับ รถผมโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอนไม่ได้นะครับ คืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลาให้ครับ โอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเจ้า e สองศูนย์ศูนย์ ngt ปี สองพันแปด หน้าธนู Facelift คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ